เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเหมือนเดิม แต่เป็นโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาใช่ไหมคะ ซึ่งจากครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูให้เราพวกเราทำแบบฝึกหัดกันไปในหน้าที่ แปดสิบห้า ใช่ไหม หน้าที่ แปดสิบห้า เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ปัญหาของนักเรียนเนี่ยถ้าจะหาคำตอบได้นักเรียนจะต้องนำมาบวกหรือว่าลบกันใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยแบบฝึกหัดที่เราจะทำในหน้าที่ แปดสิบแปด เนี่ยจะเป็นโจทย์ปัญหาในเรื่องของเวลา แต่ว่าเราอาจจะต้องนำเวลามาคูณหรือว่ามาหารกัน ดังนั้นเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นโจทย์เวลา โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับเวลา แล้วเราจะหาคำตอบโดยการที่เราจะต้องนำเวลามาคูณหรือว่ามาหารกันเนี่ย เราจะทำได้อย่างไร เรามาดูตัวอย่างของคุณครูก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด ตัวอย่างของคุณครูเนี่ยก็คือ สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกาย สาม ครั้ง ครั้งละ สี่สิบ นาที สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดกี่ชั่วโมง จากที่เราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาถามอะไร ซึ่งโจทย์นะคะเขาถามก็คือสัปดาห์นี้ออมสินเนี่ยออกกำลังกายทั้งหมดกี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เอ๊ะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกเราละนะ โจทย์บอกอะไรเรามานะ
วันนี้
อ่ะ ตรงนี้อ่านว่ายังไงนะ ตรงนี้
สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกาย
อ่าออกกำลังกาย
สัปดาห์นี้ ออมสินออกกำลังกาย
สาม
สามครั้ง
ครั้ง
ครับ
ครั้งละกี่นาทีคะ
ชั่วโมง
ครั้งละสี่สิบนาที
อ่าสิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือ สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้ง ครั้งละสี่สิบนาที
ทั้งสี่
ดังนั้นนะคะ การที่เราจะหาคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ เราก็จะเขียนเลยวิธีทำใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเขียนว่า
ที่ยัง
ออมสินออกกำลังกายครั้งละสี่สิบนาที โดยสัปดาห์นี้เนี่ยออมสินออกกำลังกายไปทั้งหมดก็คือสามครั้ง แล้วก็โจทย์เขาถามว่าสัปดาห์นี้เนี่ยออมสินออกกำลังกายทั้งหมด เอ๊ะ เราจะต้องทำยังไงนะเราถึงจะได้คำตอบของโจทย์ปัญหาในข้อนี้
มันเป็นบวก โจทย์ไม่บวก
นักเรียนก็อาจจะหาคำตอบในข้อนี้ได้สองแบบใช่ไหมคะ แบบที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนอาจจะนำ
เพื่อนไปซื้อเงินให้หน่อย
สี่สิบ เนี่ยบวกกันทั้งหมดสามครั้ง หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือนักเรียนจะสามารถนำสี่สิบเนี่ยมาคูณกับสาม เอ๊ะ แล้วสี่สิบเนี่ยคูณกับสามได้เท่าไหร่นะ
เช่น สิบเอ็ด
สี่สิบคูณกับสามนะคะ ก็จะได้คำตอบก็คือ
ได้ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบ
เก่งมากค่ะ ได้ร้อยยี่สิบนั่นเอง ซึ่งร้อยยี่สิบหน่วยตรงนี้ก็จะเป็นนาทีใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย โจทย์เขาถามในหน่วยที่เป็นชั่วโมง
นาที
ดังนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนนาทีตรงนี้ ร้อยยี่สิบ นาทีตรงนี้ให้เป็นชั่วโมง จากที่พวกเราเรียนกันไปในครั้งที่แล้วเนี่ย หกสิบ นาทีก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เอ๊ะ แล้วร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่ชั่วโมงนะ
สองชั่วโมงครับ
เก่งมากค่ะ ร้อยยี่สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับสองชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้อีกคำตอบหนึ่งก็คือสองชั่วโมง คือหน่วยที่เขาถาม เราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยออมสินเนี่ยออกกำลังกายทั้งหมดก็คือสองชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ค่านมอะไร ไปเอานมอะไรตอนไหนอ่ะ
ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างดีกว่า
เมื่อวานก็ไม่ ไม่ไม่ไปเอานม
ค่านมอะไร
มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้เนี่ย
โอเค
ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
โอเคว่ะใจครับ ไปแล้ว ไม่เอาอะไรเลยค่านมอะไรอ่ะ
เป็นเวลาห้าวัน ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมทั้งหมด ซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ จากโจทย์ปัญหาอันดับแรก เอ๊ะ โจทย์เขาถามหาอะไรนะ นักเรียนพอจะช่วยคุณครูตอบได้ไหมคะ นี่ตรงนี้สิ่งที่โจทย์ถาม เอ๊ะ โจทย์ถามว่าอ่านว่าอะไรนะ
ทีม
ทีมหมู
หมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่
ป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่
เก่งมากค่ะ สิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะ ก็คือทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ เอ๊ะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะ โจทย์บอกอะไรเรามานะ นี่ตรงนี้ โจทย์บอกเรามา
ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสามสิบ สามสิบนาทีเป็นเวลาห้าวัน
เก่งมากค่ะ โจทย์เขาบอกเราก็คือ ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที เป็นเวลาห้าวัน ดังนั้นนะคะ การที่เราจะหาคำตอบเราก็จะเขียนเลยค่ะ วิธีทำ แล้วเราก็จะเขียนทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละ
ไปถามอะไร
หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ กับอีกสามสิบนาที
หนึ่งชั่วโมง สามสิบนาที
ว่ามึงไปถามอะไรล่ะ
เป็นเวลากี่วันนะ เมื่อกี้ตรงนี้กี่วันนะ
ห้าวัน
เป็นเวลาห้าวัน ดังนั้นนะคะ ทีมหมูป่าเนี่ยใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดก็คือ
มึงไปถามว่าค่านมอะไร กูหวานอะไรเนี่ย
เราจะต้องนำเวลาที่ซ้อมในแต่ละวันก็คือหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเนี่ยคูณกับห้า
ไม่รู้เรื่องมึงพูดมาดีๆดิมึงไปถอดดิแมสอ่ะ
อ่าเราก็จะคูณไป ดังนั้นนะคะ วิธีการคูณของเรานะคะ ถ้าเป็นเรื่องของเวลา นักเรียนจะต้องคูณในหน่วยที่เป็นนาที
ไปไปเอาแบบกูอยู่บนบ้านทั้งวัน
นักเรียนมาดูหน่วยนาที หน่วยนาทีของเรานะคะก็คือ
ใช่ค่ะตอนนั้นผมก็ดูการ์ตูนกับพี่นิวอยู่
สามสิบ คูณกับห้า เอ๊ะ
ห้าสิบ
สามสิบ คูณห้าได้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบครับ
เก่งมากค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ้ย ร้อยห้าสิบ
ได้
ห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
เปรี้ยว
สามสิบคูณกับห้าได้ร้อยห้าสิบ แล้วต่อไปเราก็จะคูณในหน่วยที่เป็นชั่วโมง
เปรี้ยว ซื้อมาป๊าป๊ายังเอาไปแช่แล้ว
หน่วยที่เป็นชั่วโมงของเราก็คือหนึ่งชั่วโมงคูณกับห้า
ไม่รู้ว่าอะไร
เอ หนึ่งคูณห้าได้เท่าไหร่นะ
มันไม่ได้ ห้าค่ะ
เก่งมากค่ะ หนึ่งคูณห้าก็ได้ห้า
ห้าชั่วโมงหนึ่ง
นะ
ร้อยห้า
เราก็จะได้ห้าชั่วโมงกับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะนักเรียนลองสังเกตคำตอบของเราที่เป็นหน่วยนาทีตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบนาที ซึ่งคุณครูเนี่ยอยากเปลี่ยนหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเนี่ยให้ไปอยู่ในหน่วยที่เป็นชั่วโมงด้วย เพราะเนื่องจากว่า เราจะเห็นว่า
เกินหกสิบนาที
หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีเนี่ยมันเกินหกสิบใช่ไหมคะ มันสามารถเปลี่ยนไปเป็นหน่วยชั่วโมงได้ จากที่เรารู้ว่าหกสิบนาทีเนี่ยเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็จะเท่ากับกี่ชั่วโมงคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็จะเท่ากับสองชั่วโม
สองชั่วโมงครึ่งค่ะ
ง อ่า เราก็จะได้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เราอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะคะ
อันนี้ก็กลายเป็นสามสิบ
ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นสองชั่วโมง ดังนั้นเราก็จะนำสองชั่วโมงเนี่ยมาบวกกับ ห้า ตรงนี้ เอ สองบวกห้าได้เท่าไหร่นะ
เจ็ดครับ
ได้เจ็ดก็คือเจ็ดชั่วโมง แล้วตอนนี้เดิมเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ เราใช้ตรงนี้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ดังนั้นก็จะเป็น
ก็เหลือสามสิบ
ใช่ค่ะ ก็จะเหลืออีกสามสิบนาที
สามสิบนาที
ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลเนี่ยทั้งหมดก็คือเจ็ดชั่วโมงสามสิบนาที ดังนั้นเนี่ยจากที่เราดูไปแล้วสองตัวอย่าง เรามาดูแบบฝึกหัดของเราบ้างดีกว่า แบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ที่เราจะทำจะอยู่ที่หน้าแปดสิบแปดค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าแปดสิบแปดเลยนะคะ เปิดแล้วงั้นเรามาดูข้อที่หนึ่งของเรากันเลยนะคะ
ไปแล้วค่ะ
อ่าคำสั่งของเขา เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนพร้อมเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหาร เอ โจทย์ข้อที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาให้มาว่ายังไงนะลองอ่านให้คุณครูฟังหน่อย สัปดาห์นี้อะไรนะ อ่านให้ฟังหน่อยเร็ว
สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำหก
ตอนนี้แก้วตาว่ายน้ำหกวัน
วันวันละสี่สิบห้านาที
วัน ละ สี่สิบห้านาทีสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ
ตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที
ทั้ง หมดกี่ชั่วโมงกี่นาที
โจทย์ในข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำหกวัน วันละสี่สิบห้านาที สัปดาห์นี้เนี่ยแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ในหน้าที่ แปดสิบแปดเนี่ยเขาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามมาให้แล้วใช่ไหมคะ
ว่ายน้
ก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยแก้วตาว่ายน้ำ ใช้เวลาว่ายน้ำเนี่ยทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที
แล้วตาแรกไปได้กับใคร
แล้วเขาก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาให้เราแล้วก็คือสัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำหกวัน วันละ สี่สิบห้า นาที ดังนั้นเรามาดูวิธีทำค่ะ วิธีทำเขาเขียนบอกว่าแก้วตาว่ายน้ำวันละ แล้วก็ เขียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนนาที เอ๊ะ ตรงนี้นี่ที่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราต้องเขียนตัวเลขเนี่ย เป็นเลขอะไรนะ ลงไปตรงนี้ แก้วตาว่ายน้ำวันละกี่นาทีนะ
สี่สิบห้านาทีค่ะ
สี่สิบห้านาทีเก่งมากค่ะ เราก็จะเขียน สี่สิบห้า นาทีลงไปในช่องตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูบรรทัดต่อไปค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ สัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำ ตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็เขียนวัน เอ๊ะ แก้วตาว่ายน้ำทั้งหมดกี่วันนะ ตักโจทย์มา
หกวัน
วัน
หกวัน แล้วก็เขียนเลขหกลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บรรทัดถัดไป แก้วตาว่ายน้ำเนี่ยใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดก็คือตรงนี้เราต้องเขียนอะไรนะ จำนวนนาที เราต้องเขียนสี่ สี่สิบห้านะคะ อ่า เอ๊ะ ถ้าเราจะหาได้เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะหาแก้วว่าแก้วตาเนี่ยใช้เวลาในการว่ายน้ำทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ เราจะต้องเติมเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารหน้าที่อยู่ตรงนี้
คูณค่ะ
เราจะต้องเติมเครื่องหมายคูณ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนไป สี่สิบห้า คูณ แล้วตรงนี้นะคะ เราก็จะเขียนเลข หกค่ะ
หก
เป็น สี่สิบห้า คูณ หก เราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่า สี่สิบห้า คูณ หก แล้วได้เท่าไหร่ โดยการคูณใช่ไหมคะ เราจะต้องเริ่มคูณที่หลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยที่เราจะคูณค่ะ ก็คือ ห้า คูณ หก เอ๊ะ ห้า คูณ หก ได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่คุณครูถามไปในหลักหน่วยที่เราจะคูณก็คือ ห้า คูณ หก มีเพื่อนตอบว่า สามสิบ ดังนั้นเราก็จะเขียน ศูนย์ แล้วก็ทด สาม ไว้ที่หลักสิบตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะคูณต่อในหลักสิบ ก็คือ สี่ คูณกับ หก แล้ว สี่ คูณกับ หก ได้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่ สี่หกเท่าไหร่นะ สี่หกเท่าไหร่นะ เอาแค่สี่คูณหกก่อนค่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
อ่า สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ แล้วก็บวกกับตัวทดอีกสาม ก็จะเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนยี่สิบเจ็ดลงไปตรงนี้ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้แล้วว่า สี่สิบห้า คูณกับหก ก็จะเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ นักเรียนดูนี่ ตรงนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ นาที ตรงนี้ก็จะเกิน หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเปลี่ยนให้เป็นอยู่ในหน่วยชั่วโมงด้วย ดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่า หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ นาที หรือว่า หกสิบ นาทีก็จะได้ หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมคะ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็จะเป็น สอง ชั่วโมง ถ้าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีก็จะเป็น สาม ชั่วโมง ถ้าเป็น สองร้อยสี่สิบ ก็จะเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
อ่า ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า สองร้อยสี่สิบ เนี่ยจะเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง เราก็จะเขียนเลข สี่ ลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วจากนั้น
สี่ชั่วโมง
เมื่อกี้นี่เราได้ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ สี่ ชั่วโมง เราก็จะเขียน
สามสิบนาทีค่ะ
อ่า เราก็จะลบกันแล้วได้เท่ากับ สามสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงช่องนี้เราก็จะเขียน สามสิบ นาที ดังนั้นนะคะ คำตอบในข้อนี้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดคือ สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที ข้อที่สองนะคะ โจทย์เขาให้เรามาก็คือเขาบอกว่าแม่บ้านทำงานวันละ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาที เป็นเวลา ห้า วัน แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนก็จะเห็นว่าเขาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามและโจทย์บอกมาให้แล้ว ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยอ่านว่ายังไงนะ ตรงนี้นี่ลองอ่านให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ
แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่
บ้านทำงานวันละสามชั่วโมง
อ่า แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่
ยี่สิบ เป็นเวลา
เอ๊ะ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ ตรงนี้อ่านว่ายังไงนะ
แม่บ้านทำงานวันละสามชั่วโมงยี่สิบนาทีเป็นเวลาห้าวัน
ทำงานวันละสามชั่วโมง วัน
อ่าสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่บ้านทำงานวันละ สามชั่วโมง ยี่สิบ นาที เป็นเวลา ห้า วัน ดังนั้นเรามาดูวิธีการหาคำตอบของเราดีกว่า วิธีทำนะคะก็คือ แม่บ้านทำงานวันละกี่ชั่วโมงนะ ตรงนี้เราต้องเติมเลขอะไรคะลงไป
ชั่วโมงยี่สิบนาที
อ่า เราต้องเติมสาม
สาม
ชั่วโมงแล้วก็หน่วยนาทีก็คือ
ชั่วโมง
ยี่สิบ นาท
นาที
ี ต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะ เป็นเวลา เอ๊ะ เป็นเวลากี่วันคะที่แม่บ้านทำ
ห้าวัน
ห้าวันค่ะ
ห้าวันเราก็จะเติมเลขห้าลงไปค่ะ จากนั้นนะคะบรรทัดถัดไปก็คือแม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมด เอ๊ะ ถ้าเราจะหาคำตอบในข้อนี้ได้เนี่ย ตรงนี้เครื่องหมายที่เราจะใส่จะต้องใส่เครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารคะ คำตอบนะคะ เราต้องใส่เครื่องหมาย
หารค่ะ
เครื่องหมายคูณค่ะ เพราะว่านี่แม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนเครื่องหมายคูณลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคูณกันค่ะ เรามาคูณที่หน่วยที่เป็นนาทีก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ คูณกับห้า เอ ยี่สิบ คูณห้าได้เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
เก่งมากค่ะ ยี่สิบ คูณห้านะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ต่อไปเราก็จะคูณในหน่วยที่เป็นชั่วโมง ก็คือ สาม คูณกับห้า แล้ว สาม คูณห้าราคาได้เท่าไหร่คะ สาม คูณห้าได้เท่าไหร่นะ
ห้า
สิบห้า เก่งมากค่ะ สาม คูณห้าได้เท่ากับ สิบห้า ดังนั้นนะคะ เราจะได้คำตอบก็คือ แม่ใช้เวลาทำงานทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมง หนึ่งร้อย นาที หรือเราจะได้อีกคำตอบหนึ่งนะคะ ก็คือนักเรียนจะสังเกตว่านี่ตรงหน่วยนาทีเนี่ยที่เราได้ก็คือ หนึ่งร้อย นาทีใช่ไหมคะ ซึ่งมันเกิน หกสิบ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนหน่วยนาทีตรงนี้ให้ไปอยู่ในรูปของหน่วยชั่วโมงได้ด้วย ก็คือ หกสิบ นาทีจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็จะบวกเพิ่มก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยไปบวกกับ สิบ สิบห้า ตรงนี้นะคะ สิบห้า ชั่วโมงตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับ สิบหก ชั่วโมงใช่ไหมคะ อ่า ซึ่งเดิมเรามี หนึ่งร้อย นาที เราใช้ไปเท่าไหร่คะ หกสิบนาทีก็จะเหลือเท่าไหร่คะ
หกสิบก็เหลือสี่สิบ
เหลืออยู่สี่สิบ
สี่สิบ
เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคำตอบในข้อนี้เราก็จะตอบว่า แม่บ้านนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ในการทำงานบ้านก็คือ สิบหก ชั่วโมงกับอีก สี่สิบ นาที
อ่ะนะครับ